คอลลาเจนครับผม
เย้ Calling Feeling Collagen Thank you เจ๊
คอลลาเจนมากครับผม
Feeling Collagen
Feeling คอลลาเจน
คุณเจมากน่ารักที่สุด
Feeling คอลลาเจนครับผม
อ่า Feeling Collagen ทุกคนมีข้าวมันไก่
มีข้าวมันไก่ครับ
จาน
กินไม่ทันหมดแล้วพี่
กินเช้าเย็นเลยอย่างเงี้ย
เจ็ดวัน
สี่แปดสี่แปด เฮ้ย เดี๋ยวมันแกะ เก็บของก่อนสุภาพบุรุษ สีหนุ่มเรียกสุภาพบุรุษมาเก็บของเร็ว หุยเก็บเกลี้ยงหมดเลยขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ขอบคุณพี่ๆครับที่ เก็บของให้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ควรรบกวนอย่างมาก
ใช่ผม
มากขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ
เป็นพระคุณผมมากเลย
คุณขอบคุณพี่พี่ทีมงานทุกคนนะครับเก็บของให้ซึ่งของเยอะมากด้วย
แต่ผม เยอะมากเยอะมาก
เก็บให้เกลี้ยงแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
และ รก รกเลอะด้วย แต่ <coughs> ใจอยากไว้งี้ไหม
พี่อยากไว้อย่างนี้พี่ยังไม่อยากเก็บไง
อืม อยากจะไว้สัก อยากจะไว้สักอาทิตย์หนึ่งแหละ ถ้าฝนไม่ตก
ก็อยากจะไปจบซีซั่นเลย ให้มันเป็นตำนาน
ที่อยากไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่ามัน <coughs> มันเป็นเทศกาลด้วยไง
เพราะว่ามันดูแบบมันดูเออมันดูดีนะ
มันเป็นเทศกาล
เพราะว่าเรากลับมามันยังติดเทศกาลอยู่นะ
ใช่
ผมว่ามันสวยแหละไว้จนจบซีซั่นเลยอ่ะ
มันก็ยัง โอเค
จนออกเลยดีกว่า
นั่นแหละไว้อย่างนี้แหละ
ใช่
สวย
เพราะมันดูสวยมันไม่ได้ดูไม่ได้แย่นะเพราะมันเราทำเองอ่ะ
ยอด ไม่แตงโมแตงโมน่าจะอยู่ในตู้เย็นแล้ว
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
โอ้ยอยากกินขนมโก๋อ่ะพี่นาย
ขอบคุณทีมงานเขาเขาเก็บของให้เราไหมซึ่งของเยอะมากอ่ะ
ขนมโกไปแล้ว ที่จริงมีขนมโกอยู่ มีขนมโกขนมโก
มันมาไม่ต้องกินอ่ะผมมันไม่เอาแล้ว
มันเหมือนแบบ
ไป ทานข้าว
ทุกอย่างเหมือนเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่วินาทีไม่นาน
ใจหายเหมือนกันนะ เมื่อกี้เองอ่ะยังเล่นน้ำกันโด
ความรู้สึกทุกคนไม่เป็นเหมือนกันหมดแล้วว่าแบบเราต้องอยู่บ้านนี้อีกแค่วันเดียว ทุกคนคิดงี้หมดเลยนะ ถามมาหลายคนแล้วคิดงี้เหมือนเหมือนพี่แบบ อีกวันเดียวเองอยู่อีกแบบเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนอยู่อีกแค่วันเดียวแล้วต้องไปอะไรเงี้ย
เหมือนกับว่า เวลาผ่านไปเร็วมากเลย แล้วเหมือนเราเพิ่งเล่นน้ำไม่ยิงกันอย่างมันนะ แต่ครูแต่ละคนแบบ
น้ำต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ใช่ไหม
ครูแต่ละคนนี่ไอดอลเลยทั้งนั้นนะ ระดับบรมครูอะ
อย่าไปคิดว่าจะได้มาเล่นแบบ
เดี๋ยวเล่นกับพี่นุ้ยอ่ะ
ถึงเนื้อถึงตัวขนาด
จับพี่นุ้ยโยนน้ำคือจับครูระดับเนี้ย โยนน้ำ
เอกเป็ดจับเอาเป็ดโยนอ่ะ
โอ้โหสุดยอดนะ
คิดว่าโดนอยู่อยู่สมัยย้อนกลับไปสมัยก่อนที่เราดูเขา
มาเล่นกับเราเหมือนเหมือนเป็นกลับไปเป็นเด็กอยู่
ในยูทูบ ในซีดีอย่างเงี้ยเป็นไง
โอ้โห
ชอบกินข้าว ครับ ดับ ดับอยู่แล้วเล่นน้ำตาก
เออ
ขนาดนั้นเดี๋ยวหรอก
คอมเมเดียนผมรักโรงเรียนนี้วะ
ใช่ครับผิวสวยดีอ่ะ
วันนี้เว้ยพี่กับครูอ่ะพี่ได้ยินอะไรที่ครูพูดแบบที่ซึ่งเขาที่ครูหลายๆคนแม้กระทั่งครูเป็ดก็ไม่เคยพูดกับพี่แต่วันนี้เขาก็พูดแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ
ผู้หญิงสวยผู้ชายเข้ม
คือ
ไม่เคยได้ยินจากปาก
ไม่ไม่ ไม่ได้อยากไม่ได้อยากออกอาทิตย์นี้นะแต่พูดมาถึงว่าถ้าได้ออกอ่ะมันก็ไม่เสียดายอ่ะ คือมันก็เออแล้วมันก็แบบเราก็
เต็มที่แล้ว
คือได้รู้ว่าเราอยู่มาน่ะเราไม่เคยไม่เต็มที่กับงานตรงนี้เราเต็มที่มันเดินมาตลอดเรารู้ตัวเราดีอะ
เราจะได้ยินจากครูที่เราไม่เคยได้ยินมาจากใคร
หลายเรื่อง
มันเก็บตอนนี้เลยไหม
ไอ้ตรงนี้พี่ก็จะปะไปอย่างนี้แหละพี่จะไม่เก็บไง
พรุ่งนี้ค่อยกลับมาเก็บ
ไม่อย่างนี้
ข้าวมอนก่อน
อะไรทอมด่าพ่อพี่เหรอ
ฮะ มากไปโห
เอองั้นก็แล้วไป ฮะ อะไรนะ